องค์กรคุณธรรมหมายถึง องค์กรหรือหน่วยงานที่ผู้นำและสมาชิกขององค์กร แสดงเจตนารมณ์และความมุ่งมั่น ที่จะดำเนินการส่งเสริมและพัฒนาคุณธรรมในองค์กร ยึดมั่นและปฏิบัติตามหลักธรรมทางศาสนา น้อมนำหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง และวิถีวัฒนธรรมไทยที่ดีงาม มาเป็นหลักในการดำรงชีวิต ตลอดจนมีส่วนร่วมในการรณรงค์ส่งเสริมคุณธรรมให้กับประชาชน ชุมชน หรือเครือข่ายต่างๆ กระบวนการพัฒนาองค์กรคุณธรรมของสำนักภาษาต่างประเทศ 1. ข้าราชการสำนักภาษาต่างประเทศ ร่วมประกาศเจตนารมณ์ร่วมกันในการยกระดับการขับเคลื่อนมาตรฐานองค์กรคุณธรรมต้นแบบ ด้านคุณธรรม ความโปร่งใส การป้องกันการทุจริตสำนักงานสุจริต ระบบการบริหารงานคุณภาพและสิ่งแวดล้อมประจำปีงบประมาณ พ.ศ. 2567 2. ได้ร่วมดำเนินการกำหนดปัญหาที่อยากแก้ความดีที่อยากทำ และปฏิญญาคุณธรรมเป้าหมายประจำปีงบประมาณ พ.ศ. 2567 3. ร่วมจัดทำแผนส่งเสริมและสนับสนุนการดำเนินงานด้านคุณธรรม จริยธรรม ความโปร่งใส และป้องกันการทุจริตของสำนักภาษาต่างประเทศ ประจำปีงบประมาณ พ.ศ. 2567 4. ดำเนินการจัดทำรายงานติดตามผลการดำเนินการตามแผนส่งเสริมและสนับสนุนการดำเนินงานด้านคุณธรรม จริยธรรม ความโปร่งใส และป้องกันการทุจริตของสำนักภาษาต่างประเทศ ประจำปีงบประมาณ พ.ศ. 2567 รอบ 6 เดือนและรอบ 9 เดือน 5. ได้ดำเนินการถอดบทเรียน เพื่อให้การดำเนินการมีผลตามเป้าหมายของแผน เช่น องค์ความรู้ การแลกเปลี่ยนเรียนรู้ด้านการป้องกันการทุจริต และการแลกเปลี่ยนเรียนรู้การขับเคลื่อนองค์กรคุณธรรมต้นแบบ 6. ร่วมกันคัดเลือกข้าราชการรัฐสภา ผู้มีคุณธรรมและจริยธรรมดีเด่น และกลุ่มงานที่มีผลงานด้านคุณธรรมและความโปร่งใสของสำนักภาษาต่างประเทศ 7. ร่วมจัดและดำเนินกิจกรรมเพื่อส่งเสริมและสนับสนุนให้บุคลากรมีพฤติกรรมที่เปลี่ยนแปลงในทางที่ดีขึ้น อาทิ กิจกรรมคลินิกคุณธรรม กิจกรรมส่งเสริมการปฏิบัติตามหลักศาสนา กิจกรรมชวนเพื่อนสตรอง กิจกรรมรักเรารักโลก โดยรับบริจาคปฏิทินตั้งโต๊ะเก่าเพื่อผู้พิการทางสายตา กิจกรรมนำหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงมาประยุกต์ใช้ 8. ได้ดำเนินการรวบรวมองค์ความรู้จากการดำเนินกิจกรรมใน 3 มิติ คือ หลักธรรมทางศาสนา หลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงและวิถีวัฒนธรรม เช่น องค์ความรู้เรื่องกระบวนการสร้างคุณธรรมเป้าหมาย ปัญหาที่อยากแก้ความดีที่อยากทำ และคุณธรรม 5 ประการ องค์ความรู้กิจกรรมแลกเปลี่ยนเรียนรู้การขับเคลื่อนองค์กรคุณธรรมต้นแบบ องค์ความรู้กิจกรรมการคัดเลือกบุคลากรผู้มีคุณธรรมและจริยธรรมดีเด่น ตามประมวลจริยธรรมข้าราชการรัฐสภา 9 และได้มีการรวบรวมการเผยแพร่เอกสาร องค์ความรู้ในการดำเนินกิจกรรมต่างๆ จากช่องทางการเผยแพร่ เช่น กลุ่มไลน์สำนักภาษาต่างประเทศ กลุ่มไลน์ชมรมสตรอง สำนักงานเลขาธิการวุฒิสภา เว็บไซต์สำนักภาษาต่างประเทศ เฟซบุ๊กสำนักภาษาต่างประเทศ สำนักงานเลขาธิการวุฒิสภา